วิชาคณิตศาสตร์กันต่อนะคะเด็กๆ
เพลงการลบ มีแมวอยู่สามตัวเดินเข้าครัวแล้วเงียบหายย่างปลาห้าตัวไว้เจ้าแมวตัวร้ายฆ่าไปสามตัวคงเหลือปลาอีกกี่ตัว
คงเหลือปลาอีกสองตัว
มีแมวอยู่ห้าตัวเดินเข้าครัวแล้วเงียบหายย่างปลา10ตัวไว้เจ้าแมวตัวร้ายฆ่าไปห้าตัวคงเหลือปลาอีกกี่ตัว
คงเหลือปลาอีกห้าตัว
มีแมวอยู่สามตัวเดินเข้าครัวแล้วเงียบหายย่างปลาห้าตัวไว้เจ้าแมวตัวร้ายฆ่าไปสามตัวคงเหลือปลาอีกกี่ตัว
คงเหลือปลาอีกสองตัว
มีแมวอยู่ห้าตัวเดินเข้าครัวแล้วเงียบหายย่างปลา10ตัวไว้เจ้าแมวตัวร้ายฆ่าไปห้าตัวคงเหลือปลาอีกกี่ตัว
คงเหลือปลาอีกห้าตัว
เข้ามารับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ